Pretty, pretty.
สวัสดีวันศุกร์ค่ะ <laughs> สวัสดีวันศุกร์ค่ะทุกคน วันนี้ก็หลังจากที่โป้
Ciao Pempuan!
เช้าเพื่อนๆ หลังจากที่โป้เลิกงานแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะไปช้อปปิ้งที่ซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะมีเพิ่มเติมคือเดี๋ยวเราจะไปโอบินะคะ ก็เป็นอุปกรณ์ช่างอะไรพวกนี้เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าในโอบิมีอะไรบ้างค่ะ
Ciao Pempuan.
ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โอบิแล้วนะคะ เป็นห้างที่ขายพวกอุปกรณ์ช่างทั้งหลายค่ะ โป้เขาก็มาหาอะไรชิ้นส่วนสักอย่างนะคะ <laughs> ก็พามาดูค่ะ ที่นี่ก็จะมีพวกแบบเสื้อผ้าช่างนะคะ ขายด้วยค่ะ แปลกใจมากเพราะว่าที่เมืองไทยเราเนี่ยเสื้อผ้าช่างไม่ค่อยมีนะคะ นอกจากเสื้อผ้าแล้วก็มีพวกอ c เซสซอรี่ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋ารองเท้านะคะ มีเยอะไปหมดเลยค่ะ ตามหัว shelf ก็จะเป็นสินค้าตามฤดูกาลนะคะ ก็จะเป็นพวกพัดลมค่ะ พัดลมก็มีแบบเป็น tower นะคะ แล้วก็เป็นพัดลมต่างๆแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าหน้าร้อนของอิตาลีเนี่ยก็คือเทียบเท่าบ้านเราได้เลยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ช่างค่ะ ที่เป็น Forever Sales นะคะ จะเป็นพวกtooling set นะคะ ปั๊มลมก็มาค่ะ แล้วก็จะมีอย่างอื่นอีกนะคะ พวกอุปกรณ์ต่างๆ พวกนี้เขาขายเป็นแพ็คก็มีค่ะ นะคะ ก็จะมีเหมือนกับทีวี เป็นหนังโฆษณาแบบสั้นนะคะ นี่ก็เหมือน As seen on TV นะคะ Flexi Drive เนี่ยค่ะ วันนี้วันศุกร์ค่ะ คนก็จะน้อยๆหน่อยนะคะ นี้ก็ที่อิตาลีแมลงเยอะก็จะมีพวกแบบผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับกันยุงกันแมลงนะคะ เยอะจริงค่ะ ช่วงนี้กัดก็เจ็บด้วยค่ะ มีเก้าอี้ที่จะไปทะเลด้วยนะคะ แบบนี้น่ารักจังเลย ไปดูมุมต้นไม้กันค่ะ โอ้ อันนี้น่าสนใจมากค่ะ เป็น เหมือนกับมุ้งลวดบ้านเรานะคะ จะสามารถตัดแปะตามขนาดที่เราต้องการได้เลย โอ้ ดีมากเลยค่ะ มีขนาดให้เลือกด้วย นี่ก็จะเป็นสายยางนะคะ ใช้ในสวนค่ะ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็น เหมือนเป็นถุงค่ะ ใส่อุปกรณ์ในสวนนะคะ พับเก็บได้ กาบิน่า เครื่องตัดหญ้ามีเยอะเลยค่ะ นี่ก็จะเป็น อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะ กรรไกรตัด นี่ก็เหมือนกันค่ะ ดูปุ๊บเข้าใจเลย Push Fix ก็เซตหนึ่งมี2อันนะคะ 4 ยูโรเอง ราคาดีค่ะ ที่อิตาลีนะคะ คนที่นี่เขาก็จะทำอะไรเองหมดทุกอย่างนะคะ อย่างอันนี้เขาก็จะขายเป็นเลื่อยพับได้ค่ะ เห็นแล้วยังอยากได้เลยนะคะ เพราะว่าเห็นโป้เขาก็มีผ่าไม้ผ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไว้ทำฟืนด้วยค่ะ เราก็มาเดินชมของกันนะคะ ระหว่างโป้ที่เขาดูของกัน ก็จะมีของกระจุกกระจิกเต็มเลยค่ะ กรอบรูป ทุกคนร้านขายเครื่องมือช่างนะคะ มีอุปกรณ์ครัวแอบมาขายด้วยค่ะ เอายี่ห้อ Black and Decker
Buy two Black and Deckers.
โอเค ก็ราคาไม่แรงนะคะ 5.95 ยูโร เห็นไหม พวก Touring Brand ก็มาทำพวก Accessory แล้วก็แตกลายมาทำพวกเชิ้ตด้วยนะคะที่นี่ ตอนนี้เราก็จ่ายเงินเรียบร้อยนะคะ กำลังจะออกจากโอบิค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปแวะซุปเปอร์มาร์เก็ตก่อนนะคะ เพราะว่าที่นี่ร้านอาหารหรือร้านพิซซ่าเนี่ยเขาจะเปิดประมาณ1 ทุ่มค่ะ นี่ค่ะก็มาถึง Lidl แล้วนะคะ ก็มีของเอเชียขายด้วย อันนี้ก็จะเป็นวุ้นเส้นค่ะ โอ้โชคดีนะคะ จะบอกว่าสาขานี้มีเยอะ ราคานี้ มีข้าวซูชิด้วยค่ะ แล้วก็มีถั่วงอกนะคะ แต่ก่อนนี้ซื้อบ่อยค่ะ เดี๋ยวนี้ไม่ได้ซื้อเลย แต่จริงๆซื้อติดกับไว้ก็มีเผื่อว่าทำ ก๋วยเตี๋ยวกิน แล้วก็จะมี มาม่านะคะ Instant Noodle บะหมี่สำเร็จรูป แล้วก็แผ่นแป้ง อ๋อ ต้องซื้อ ซอส ผัดไทยไปด้วยก็ดีค่ะ แล้วก็มีกะทิ นะคะ coconut drink ก็มี เส้นก็มีเยอะค่ะ โซเมน noodle นะคะ แล้วก็เป็นพวกบะหมี่ และอันนี้ก็จะเป็นเส้น ขนมจีนค่ะ ที่ขึ้นชื่อของ Lidl แต่เดี๋ยวเราจะซื้อซอสผัดไทยไปกันนะคะ เนี่ยพอเห็นของแบบนี้แล้วก็จะดีใจ Yeah, cheers. พิซซ่าค่ะ น่าทานไหมคะ อันนี้ โอ้